เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 มีเครื่องบินลำหนึ่งของฝั่งอเมริกากำลังบินกลับฐาน ในสภาพที่แทบจะไปต่อไม่ไหว ทันใดนั้น นักบินเยอรมันชื่อ FranzStigler ก็บินเข้ามาประกบด้วยเครื่องรบเต็มสูบ พร้อมภารกิจตรงหน้า แต่พอเขาเห็นเครื่องฝั่งตรงข้ามพังยับ คนในลำดูหมดแรง เขากลับไม่ลงมืออย่างที่ใครคิด ฟรานซ์เลือกจะบินขนาบข้าง ค่อยๆ ส่งเครื่องลำนั้นออกนอกเขตอันตราย ทั้งที่เขารู้ดีว่าถ้ามีใครเห็น เขาอาจโดนลงโทษได้ แต่เขายังเลือกทำเพราะเขาเห็นมนุษย์ ไม่ใช่แค่เป้าหมาย ผ่านไปกว่า 50 ปี นักบินทั้งสองได้เจอกันอีก กลายเป็นเพื่อนแท้ตลอดชีวิต นี่คืออีกหนึ่งเรื่องจริงที่พิสูจน์ว่าในสนามรบ ก็ยังมีคนที่เลือกทำในสิ่งที่ถูก ถ้าชอบเรื่องจริงที่ฟังแล้วรู้สึกดี ติดตามช่องนี้ไว้เลยจ้า เราเล่าให้ฟังแบบนุ่มๆ แต่จำได้ขึ้นใจ